สวัสดีค่ะเพื่อนๆแฟนเพจของปุ้ยนะคะ วันนี้นะคะปุ้ยอยู่กับรถตู้คอมพิวเตอร์เครื่อง 3,000 เกียร์ออโต้ปี 2015 นะคะ เป็นรถนะคะที่จอดอยู่ทางด้านหลังนะคะกำลังเตรียมที่จะส่งมอบให้กับลูกค้าในวันพรุ่งนี้นะคะ คันนี้นะคะลูกค้าสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะฟรีดาวน์เลยนะคะ ลูกค้าปุ้ยเองนะคะ จัดได้เต็มๆไปเลยนะคะ ไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลยค่ะ ก็กำลังจะมารับรถกับปุ้ยในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ปุ้ยก็เลยเข้ามา ตรวจนะคะ ความเรียบร้อยความสะอาดของรถในวันนี้นะคะ ก็ทำด้วยตัวเองเลยค่ะ <laughs> โอเค เดี๋ยวปุ้ยจะพาไปชมนะคะ ว่ารถตู้คอมพิวเตอร์เครื่อง 3,000 เกียร์ออโต้นะคะ ปี 2015 นะคะ ตอนนี้ยังมีให้เลือกนะคะ อยู่อีกหลายคันเลยนะคะ ในโกดังของเรานะคะ ลองดูว่ารถคันนี้เป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวพาไปชมค่ะ ภายนอกนะคะ สีสันสวยงามค่ะ สีเนียนตาทั้งคันเลยนะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้ามาเลือกด้วยตัวเองเลยนะคะ ก็กำลังเก็บงานทำความสะอาดโดยเบื้องต้นนะคะ รถของเราขายตามสภาพค่ะ ก็อาจจะทำความสะอาดภายนอกให้เล็กน้อยนะคะ อาจจะต้อง นำไปทำความสะอาดต่ออีกครั้งหนึ่งค่ะ คันนี้ไมล์อยู่ที่ 156,312 กิโลเมตรนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ภายในเป็นเบาะหุ้มหนัง ม่านบังแดดยังไม่เคยได้แกะพลาสติกออกเลยนะคะ ขอบประตูเดิมค่ะ น็อตประตูด้านข้างไม่เคยถอดเลยนะคะ ประตูด้านซ้ายไม่เคยถอดนะคะน็อตเดิม ภายในสะอาดค่ะ มีจอทีวีด้านบนให้แล้วด้วยนะคะ พร้อมกับม่านด้านข้างนะคะ เรามีรถแบบนี้นะคะ หลายคันเลยค่ะ สเปคเดียวกันนะคะ จากหน่วยงานราชการที่หมดสัญญาเช่าให้กับลูกค้าได้เข้ามาเลือกนะคะ ก็จะมีเป็นเกียร์ออโต้แล้วนะคะ เพราะว่าเกียร์ธรรมดารถก็ ถูกเต็นท์ จองไปหมดแล้วนะคะ มาเหมาไปยกล็อตเลยค่ะ สีสันภายนอกสวยงามทั้งคันเลยนะคะ รถคันนี้นะคะ ลูกค้ามาเลือกชมด้วยตัวเองเลยค่ะ มาดูด้านท้ายนะคะ ท้ายสวยค่ะ ท้ายเดิม นะคะ ไม่มีชนหนักนะคะ ด้านข้างซ้ายและขวานะคะ เห็นไหมคะ เม็ดอาร์คยิงยาวยันหลังคาเลยค่ะ ทั้งซ้ายและขวาเม็ดสปอตชัดเจนมากเลยค่ะ ฝาท้ายขอบสวย ทั้งเส้นนะคะ อันนี้ลูกค้ามาเลือกด้วยตัวเองเลยนะคะ น็อตทางด้านบนอาจจะมีขยับบ้างนะคะทำสีฝาท้ายมาแล้วเล็กน้อยไม่ใช่ปัญหา ไฟด้านหน้าซ้ายขวาใส่ปิ๊งเลยนะคะ มาดูทางฝากระโปรงนะคะ เดิมค่ะ สติกเกอร์โรงงานยังอยู่นะคะ เส้นขอบยางฝากระโปรง เป็นเส้นคมสวยงามนะคะ ฝาเดิมไม่เคยถอดค่ะ ดูจากตรงนี้นะคะ น็อตไม่เคยขยับค่ะ ไม่เคยถอดทำสีใดๆเลยนะคะ ที่ฝากระโปรงนะคะ มาดูด้านล่างภายในนะคะ แก้มด้านซ้ายซอกซุ้มนะคะน็อตเดิม รอยอาร์คโรงงาน นะคะ จุดสปอตยังอยู่ครบนะคะ สัญลักษณ์ตัว L ชัดเจนค่ะ คมชัดเจนเลยนะคะ สติกเกอร์มอก จุด mark สีโรงงานในจุดต่างๆนะคะ ก็ยังคงอยู่ครบนะคะ ตรงนี้นะคะ ด้านขวา ฝากระโปรงเดิมไม่เคยถอดนะคะ ทั้งซ้ายและขวาน็อตชัดเจนเลยนะคะ ซอกซุ้ม น็อตไม่ขยับเลยค่ะ สัญลักษณ์ตัว R ก็ชัดเจน เห็นไหมเอ่ยให้ดู มืดนิดนึงนะคะเงาแสง ด้านหน้าสวยงามค่ะ ครีบรังผึ้งด้านหน้านะคะ เรียงกันสวยงามเลย ภายนอกรอบคันนะคะ มีแม็กมาให้แล้วด้วยเลยนะคะ ไม่ต้องไปใส่แม็กแล้วนะคะ สีสันรอบคันสวยงามนะคะ พรุ่งนี้นะคะลูกค้าก็จะมารับรถ เรียบร้อยแล้ว ปุ้ยก็เลยเก็บตัวอย่างของรถคันนี้นะคะ ไว้ให้ชมนะคะว่าเรายังมีรถแบบนี้ให้เลือกอีกหลายคันนะคะ แต่รีบมานะคะก่อนที่จะมี เต็นท์ทั่วไปทั่วประเทศเลยนะคะ มาตัดไปกับบริษัทเรานะคะ เราขายทั้งปลีกทั้งส่งนะคะ ลูกค้าทั่วไปสามารถซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ได้หมดนะคะ ค่ะ ยังไงก็ติดต่อปุ้ยได้ที่เบอร์ 0813559195 นะคะ ยินดีให้บริการค่ะ มีรถสวยๆแบบนี้ รอให้เลือกอยู่อีกหลายคันนะคะ สวัสดีค่ะ